กว่าจะลด ไอ้มันเกิดอาการอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย กินนี่เข้าไปดิ โอ้ย โอ้โห ดูการเดินสิ กินอีกตัว อร่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครตีเนี่ย โอ้ย ช่วยด้วย โอ้ย ดูหน้าจอสิ ฉันจะตายอยู่แล้ว ตายตี ช่วยด้วย วัวจ๋าช่วยด้วย อะไรนะ บอกว่าไม่อะ หมูล่ะ หมูช่วยฉันไหม ไม่มีใครช่วยฉันเลย อ้ายหมูช่วยฉันไหม หนีฉันทำไมอ้าย ไก่ล่ะ ไม่เหรอ มันแกะล่ะ จะร้องหาแม่ทำไมอ่ะ ช่วยฉันไหมช่วยฉันไหมช่วยฉันไหมไม่มีใครช่วย จะช่วยฉันไหม อ้าย คุณป้าช่วยฉันด้วย โอเค ในที่สุดก็หายสักที บทเรียนเอ๊ะ ตีทำไมเนี่ย เอ๊ะไม่ได้ตีนี่นะ เราก็จะเป็นแบบเดิม โอ้ยแจ๊ะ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 ดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะโอ้โห บทเรียนที่เราได้รู้ว่า ไม่ควรกินปลาปักเป้าอีกเลย